อ้าวไอ้หนูสองคน วันนี้กินอะไรกันดีพวกเธอ
แปะก๊วยมาขวดูครับ
เอา แปะกล้วยมะขัวลูกับ ข้าวผัดแหนม ข้าวผัดแหนมเนาะ ครับ โอเคเลยแป๊บเดียวกินน้ำไปก่อนอ่าแปะกล้วยมะเขือลูกับข้าวผัดแหนมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้านั่งข้างหน้าเลย
เห็นไหมเพื่อน แม่งวันนี้แม่งอากาศโคตรจะร้อนอ่ะเฮีย
อุ้ยขอบคุณครับ
โอ้ยโอ้ยขอบคุณครับบริการดีจังเลยครับ
ทานหมดเลยนะ
เดี๋ยวรอข้าวแป๊บนึงนะแปะกล้วยมะเขือลู
ได้ได้ได้ ได้ครับ
อุ้ย
เอาอีกแล้วครับเนี่ย
หมดอีกแล้วดิ โอ้โหยังไม่ยังไม่
อ่า เต็มที่เต็มที่เต็มที่
นิดเดียวเองครับ
ขอบคุณครับ
เออ
อืมอืม
กินน้ำเต็ม
เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ
น้ำกินน้ำเออ เออ
โอ้ย ต้องต้อง
เอาอย่างนี้เลยครับโอ้ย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 พอแล้ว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 โอ้โห
เต็มที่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  อ้าวไอ้ดูโอ้จะหมดแล้วจะหมดแก้วแล้วน่ะเออเต็มหน่อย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  นี่